แย่แล้วครับ เกิดอุบัติเหตุ รถโดนชนครับ
ชน
ได้รอยนี้มา แล้วจะไปเซอร์ไพรส์ร้อยแก้วยังไงอะ
จะทันหรือเปล่าไม่ใช่ไปถึงร้อยแก้วกลับบ้านทำไงเนี่ยถ้าไม่มีเหตุรถชนตรงนั้นนะเราจะมาเร็วกว่านี้2 ชั่วโมงค่ะ
แล้วนี้เราจะเข้าโรงเรียนกันยังไงอะครับ
พลางตัวเปล่า
ต้องไม่ให้ร้อยแก้วรู้
นิดนึงเร็ว
หลบก่อนหลบก่อนสิมาทางนี้
เดี๋ยวร้อยแก้วมาทางนี้ทำไง
วิ่งไปทางนู้นนะแล้วเข้าหลังคานู้นนะ
ที่โยเห็นไหมติ๊กยืนบังอยู่อะ
วิ่ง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  อย่าทำตัวเป็นจุดที่น่าสนใจ Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday เค้กวันเกิดใครอะครับ
วันเกิดพี่ร้อยแก้วค่ะ
อ้าวแล้วพี่ร้อยแก้วอยู่ไหนอะ
ตอนนี้ยังไม่อยู่เราจะเอาไปเซอร์ไพรส์ร้อยแก้วไม่รู้ด้วยว่าเราจะไปหาครั้งนี้จะย่องไปรับที่โรงเรียนให้ไม่รู้ตัว
แล้วมีเทียนยัง
อุ๊ยเทียนะ
จะมีค่ะเฮ้ย
เทียนวันเกิดนะไม่ใช่เทียนพรรษานะ
นี่ไง
ไหน
อ๋ออันนี้เขียน Happy Birthday มีตั้งหลายแบบเนี่ย
พี่ร้อยแก้วเขาอายุเท่าไหร่เนี่ยปีนี้
คิดว่า14นะ หรือนั่น1 ขวบมีเลข1ด้วย
แสดงว่าเราเอาเลขหนึ่งไปแล้วเลขสี่อะ
ไม่มี เลขทำไมมีเลข1อยู่ในนี้เรางงอยู่เนี่ยเดี๋ยวขอลองก่อนนะหรือว่าจะตั้งอันนี้ Happy Birthday อย่างนี้ลงไปเลย
แบบนี้ก็ได้
นี่ก็น่ารักดีนะ อันเดียวเลยแล้วข้างล่างก็เขียน Happy Birthday อีกโอเคนะอันนี้นะเอาอันนี้ไปเดี๋ยวแม่เอาอันเล็กธรรมดาไปด้วยเผื่อ
ค่ะ แม่ขอจับหน่อยได้ไหม
มันเป็นเค้กอะไรเค้กไอติมป่ะ
ไม่เป็นเค้กเฉยๆแต่ร้านเนี้ยเขาจะโด่งดังเรื่องตัวเค้กช็อกโกแลต
เมื่อกี้ปากฉันโดนตรงนี้จำเอาไว้นะว่าฉันต้องกินตรงนี้
อืม
เดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะได้กินตรงนี้เพราะถึงตอนตัดเค้กต้องลืมแน่
จะตาม
เฌอแตมโดนไปแล้วนะครับ
ๆแล้วแตมดมใกล้มากปากไปจุบเค้กอะ
ใช้ปากโดนไปแล้ว
แล้วก็มีของขวัญวันเกิดที่เฌอแตมเขาเตรียมให้พี่ร้อยแก้วเอามาให้ด้วยสิกล่องสุ่มกล่องจุ่มนะคะเขาบอกว่านี่เป็นรุ่นใหม่ด้วยนะนี่แต่ละตัวน่ารักทุกตัวเลยแล้วเป็นพวงกุญแจได้แล้วมีสายคล้องตัวด้วยไม่รู้ว่าจะได้ตัวไหนต้องให้ร้อยแก้วเปิดเลยดีกว่า ต้องห่อ
เปิด ฉันขอลอง
เดี๋ยวรีบห่อเลยแล้วเดี๋ยวจะรีบไปหาพี่ร้อยแก้ว
แย่แล้วครับเกิดอุบัติเหตุ รถโดนชนครับ
ชน
ได้รอยนี้มายังไม่ถึงที่เลยอ่ะแล้วจะไปเซอร์ไพรส์ร้อยแก้วยังไงอ่ะ
จะทันหรือเปล่าไม่ใช่ไปถึงร้อยแก้วกลับบ้านทำไงเนี่ย
ตอนนี้เรากำลังเรียกประกันอยู่
รอประกันอยู่ค่ะ
รอประกันนะครับแล้วร้อยแก้วก็เลิกเรียนแล้วยังไง
ตอนนี้นี่คือกี่โมงแล้วเนี่ยตอนนี้คือจะ5 โมงแล้วว่า
ดีนะชนไม่เยอะน้องเป็นมอเตอร์ไซค์ไงเขาเข้ามาชนเบียดตรงนี้นิดนึงพ่อส่องกระจกหลังเห็นน้องเขาเบียดเอียดบีบแต่ แล้วก็ตึง น้องเขาบอกว่าเขาลงไปในท่อด้วยตกท่อแล้วก็ควบคุมรถไม่ได้ก็พุ่งเข้ามาชน
อ๋อ แต่น้องเขาก็น่ารักเขาพูดจาดี น้องคนน่ะ
เขาก็ยอมรับนะว่าเขาผิด
เขายอมรับ
แล้วเราก็รอประกัน
แล้วแต่ร้อยแก้วเนี่ยดิจะเอายังไงเนี่ย
ตอนนี้มีอยู่สองอย่าง จะไป โรงเรียนให้ร้อยแก้วรออยู่ที่นั่น ให้แม่ร้อยแก้วพยายามทวงร้อยแก้วไว้นั่น
ทวงเวลา
หรือว่าให้แม่ร้อยแก้วขับรถผ่านมาแถวนี้แล้วบอกเฮ้ย นั่นแม่ปูเป้ประสบอุบัติเหตุอยู่ตรงนั้น เจอกันกลางทางรอประกันกันก่อน ถึงแล้วครับ โรงเรียนสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหง
พลางตัวเปล่า
ต้องปลอมตัวก่อนต้องปลอมตัว
พรางตัวอีกแล้วไม่เอาอ่ะ
ปลอมตัวยังไงเขาหมดไม่เหลือใครในโรงเรียนแล้วตอนนี้กว่าเราจะมาถึงอ่ะใส่ไปใส่ไป
ไม่เราแอบ
ใส่เถอะ จะได้ปิดหน้าปิดตาเร็ว
ต้องไม่ให้ร้อยแก้วรู้
นิดนึงเร็ว แล้วก็เดินให้มันดูไม่เป็นเฌอแตมหน่อยนะ
อ๋อ ใส่แค่หมวกเนี้ยนะ มองไม่รู้เลยว่าเป็นเฌอแตม
อันนี้พี่เฌอแตมว่าเขียนการ์ดให้พี่ร้อยแก้ว
เล็กๆค่ะ
อ๋อ Happy Birthday
Happy Birthday พี่ RK เขาเรียกร้อยแก้วว่า RK ร้อยแก้ว
แล้วนี้เราจะเข้าโรงเรียนกันยังไงอะครับ
ไม่รู้
เราเข้าได้เปล่าอะ
เข้าได้สิ
ไม่มีใครว่าใช่ไหม
ไม่รู้
ไป
ลองก่อน
ไป
ฟ้าจะมืดแล้วดูออกไหมเนี่ย
ตอนนี้ร้อยแก้วก็สงสัยนะว่าทำไมร้อยแก้วถึงยังไม่ได้กลับบ้านสักที
ทำไมพ่อแม่รับแล้วไม่กลับบ้านสักที
ลงสมุด มา
ลงสมุด
รายงานตัวก่อนว่าเรามาหาร้อยแก้วนะ
ชื่อ 73 74
อ๋อนี่ไงทีมฮอกกี้เขาเล่นอยู่ตรงนี้ ถ้าเรา เผยตัวอย่างนี้ร้อยแก้วอาจจะเห็นเราก็ได้เพราะว่าสนามฮอกกี้อยู่ตรงนี้เราต้องหล
ทำไงโทรหาน้อง
บยังไงอะร้อยแก้วอยู่ไหนอะแล้วน้องอ้ออยู่ไหนอะ
น้องอะไรอ่ะมาหาเพื่อนเหรอคะมาหาเพื่อน
นี่ไง มาแล้วมาแล้ว เราจะซุ่มไปทางไหนดีครับน้องอ้อ
กว่าจะมา
คือเขาก็งงอยู่ว่าทำไมเขาไม่ได้
เฮ้ยนี่ไง
ทำไงอ่ะ
พี่เขาบอกให้ไปทางนี้
นี่คือสนามฮอกกี้ค่ะไปเชอแตม
อะไร
ขโมย
อ๋อแม่ปูเป้จะไปเอาถุงของพี่เข้ามา
จะไปหยิบกับข้าวเข้ามาด้วย
คือเขาจะต้องเห็นแหละเขาจะต้องเห็นแล้วแน่ๆเลย
จริงเหรอ
เขาจะต้องเห็นแล้วเหรอหลบก่อนหลบก่อนสิมาทางนี้เขาจะให้เห็นไม่ได้
เดี๋ยวสิเดี๋ยวร้อยแก้วมาทางนี้ทำไงถ้าเห็นแล้วร้อยแก้วอาจจะแบบพุ่งมาทางนี้
ตอนนี้นะครับเลิกเรียนกันยาวนานแล้วแต่โรงเรียนนี้เขามีซ้อมกีฬากัน
ใช
และวันนี้กีฬาที่ร้อยแก้วซ้อมคือฮอกกี้
่ ซึ่งโค้ชฮอกกี้เป็นเพื่อนพ่อโยเย ถ้าไม่มีเหตุรถชนตรงนั้นนะเราจะมาเร็วกว่านี้2 ชั่วโมงค่ะเราชนหน้าโรงเรียนตรงนี้เองอีกนิดเดียวก็ถึงแล้ว
เดินไปเดินมาครับตอนนี้
เราจุดเค้กไปเลยปะ
จุดเค้กไปแล้วก็ถือ
เอ้ย
Happy Birthday to you Happy Birthday to you เลย
แล้วพอไปถึงนั้นเราก็เป่าแล้วบอกว่า <laughs> วันเกิดเรา <laughs> บอกว่าให้เราแก้ไปห้องน้ำกันไหมแล้วเราก็เดิน
บอกร้อยแก้วไปเข้าห้องน้ำ
เตรียมตัวกลับบ้าน
ลบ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  ย่องย่องย่อง
ติ๊กก็ยืนบังให้อยู่ค่ะ
แล้วเราต้องไปไหนคะ
วิ่งไปทางนู้นค่ะแล้วเข้าข้างหลังหลังคา
น้องอ้อพี่ต้องวิ่งใช่ไหน
เนี่ยเส้นเนี้ยเส้นเนี้ยค่ะ
อันนี้ใช่ไหม อ่ะไปทุกคน
ไปวิ่งวิ่งไปทางนู้นนะแล้วเข้าหลังคานู้นนะ
เนี่ย ที่โยเห็นไหมติ๊กยืนบังอยู่อะ
เอาไปแล้ววิ่ง
หนึ่งไปวิ่ง
วิ่งวิ่งวิ่ง
วิ่งไปทางนู้นเลยค่ะ
อย่าทำตัวเป็นจุดที่น่าสนใจ ทุกคนอย่าทำตัวน่าสนใจ ไม่มีใครสนใจเราหรอก วิ่ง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  ลบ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 
พักก่อนเหนื่อย
เห็นยังเห็นยัง ยังไม่เห็นยังไม่เห็น เร็ว
เราเลี้ยวตรงไหน
วิ่งเร็วเร็วเร็ว เร็ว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 สตาร์ทเร็ว
ทางไหน
หลังคาหลังคาทางนู้นวิ่งไปหลังคานู้นเร็ว ลบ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  เร็ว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  เร็วเร็ว
เหนื่อย เหนื่อย รอแล้วรอแล้วโอ้ยเหนื่อยพอแล้ว เรามาหยุดประชุมกันแป๊บนึงเราจะจุดเค้กแล้วเดินเข้าไปใช่ป่ะ
เออ
ใช่ไหมเราจุดแต่เอา
เราก็เรียกนักกีฬาฮอกกี้ไปแฮปเป่าเทียนพร้อมๆกัน
ไม่กล้าใช่ เดี๋ยวนะเราไปตรงนั้นไปจุดตรงนั้นดีกว่าได้เดินใกล้ๆเดี๋ยวเทียนดับ
ตอนนี้นะครับเราจะจุดเค้กวันเกิดกันตรงนี้ ภาพที่เราคิดไว้คือเดี๋ยวเราจะถือเค้กวันเกิดแล้วก็ท้องเพลง Happy Birthday ไปถึงร้อยแก้วที่ร้อยแก้วไม่รู้ตัวและร้อยแก้วก็จะเซอร์ไพรส์มากน้ำตาไหลวิ่งเข้ามากอดเฌอแตมแล้วก็แม่ปูเป้
ขนาดนั้น
นี่คือภาพที่เราคิดไว้นะครับ
เขาจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
หนึ่งอันนะเขียน Happy Birthday หนึ่งอัน
ฉันจุดไฟได้ไหม
นี่นะเขียนนะ
นี่ร้อยแก้วอยู่นี่เองเห็นป่ะนั่งอยู่กับพ่อ ตอนนี้ยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัวหรือว่าแกล้งไม่รู้ตัวก็ไม่รู้
ยืนเราก็เดินไปเลย
เร็ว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 
แต่จะบอกว่าจะจุดตรงนี้นะคะแต่ไม่มีจานช้อนส้อมมีด
ไม่เป็นไรเรา Happy Birthday
เราเอาปากจ้วงงับ เราเอาไป
ยังไม่ต้องกิน
เธอตามร้องเพลงด้วย
เดี๋ยวก่อนเข้าไปใกล้ๆก่อนเข้าไปข้างหลังร้อยแก้วหันมาแล้วเราค่อย Happy Birthday ให้ต้นไม้บังให้ต้นไม้บัง เร็วเร็วจังหวะนี้เร็วจังหวะนี้เร็ว
เดินไปใช่ไหม
จังหวะนี้เร็ว จังหวะนี้เร็ว เร็ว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  เร็วเร็วเร็วเข้าไปเร็วร้องเลย Happy birthday to you Happy birthday to
แล้วทำไมเทียนไม่มี
you Happy birthday Happy
ลมมันพัดนะ
เร็ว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 
birthday
อะไรอ่ะ
Happy birthday to you สุขสันต์วันเกิดครับร้อยแก้ว
ทำอะไร เย่แต่หนูเกิดพรุ่งนี้
Happy
เอาละ
birthday ล่วงหน้าหนึ่งวัน
ล่วงหน้าหนึ่งวัน
แต่หนูเกิดพรุ่งนี้
มาคนแรก เย้
นี่กี่ ขวบแล้วครับ
Happy Birthday ค่ะ
ยังพรุ่งนี้หนู14
พรุ่งนี้14วันนี้13วันนี้ 13 อีกหนึ่งวัน 14
แม่อะไรของแม่เนี่ย
เห็นไหมบอกแล้วปีนี้14ร้อยแก้ว
ไม่รู้ตัวเลยใช่ไหม ไม่รู้ตัวเลยเป็นไงล่ะโอ้โห
แม่กับป๊าไม่หลุดเลยอ่ะ
ป้าจะมาตั้งนานแล้วจ้ะ ก่อนถึงโรงเรียน5 นาทีโดนรถชน รถโดนชน เดี๋ยวป้าไปใส่กล่องดีกว่าไปกดโตะอาจจะแต้ม
เราเป่ากันก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปกินกัน
แม่
อุ้ยเราต้องถ่ายปกก่อน
ทำไมแม่กับป๊าไม่หลุดเลย
เราอวยพรวันเกิดให้ร้อยแก้วก่อน
ไม่แต่มันเริ่มจากสังเกตอะแม่ไม่มีแม่สังเกตที่ว่าอยู่ดีแม่ก็หายไปแล้วบอกว่าหาพี่ติ๊ก
นั่งติดกัน
อ๋อ
รอป้าติ๊ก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 แต่ป้าก็อยู่ดีๆหยิบกล้องขึ้นมาถ่ายฮอกกี้หนูก็งงว่าฮอกกี้วันนี้ไม่มีอะไรป้าจะถ่ายทำไม ทั้งแม่กับป้ามันหลุดตรงนั้นนั่นแหละแต่หนูก็คิดว่ามัน
อ๋อแล้วร้อยแก้วได้ซ้อมไหมฮอกกี้เนี่ย
ปกติ ยังค่ะยังไม่ได้สอบส่วนใหญ่เล่นวอลเลย์มากกว่า
รู้ไหมอ่ะร้อยแก้วสงสัยปะ ไม่สงสัยเลย
สงสัยตอนนั้นค่ะแต่ว่ามันมีเรื่องอื่นให้สงสัย
เอาอวยพรพี่ร้อยแก้วก่อนขอให้ร้อยแก้วมีความสุขเฮงๆปังๆนะคะ ดังๆรวยๆค่ะ ค่ะอาจจะตามอวยพร
รวย
ไอ้ก่อนพี่ร้อยแก้วทีนึงค่ะพี่เบิร์ด
อะไรนะพ่อติ๊กมีอะไรจะโปรโมทเหรอ
ไม่ก็บอกว่าพี่โยอ่ะต้องมาเชียร์ร้อยแก้วด้วย
เขาจะมีการแข่งกีฬาสาธิต
ใช่
กีฬาสาธิตนี่แปลว่าไม่ได้แข่งกันจริงๆเป็นการสาธิต
ใช่ หยอกหยอกไม่ใช่
ไม่ใช่
เขาโรงเรียนสาธิตพี่โรงเรียนสาธิตทั่วประเทศมารวมกันแข่งนี่แล้วนักกีฬาตัวจริงผมนี่ดู นี่คุณถ่าย
นักกีฬาสาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงนะครับ
นี่ครับนี่น้องพีนี่
นี่เขาแข่งกันที่ผลการแข่งขันหรือว่าแข่งกันที่หน้าตาครับเนี่ย
หน้าตาที่
เล่นด้วยไม่ได้นะ
ไม่ได้โรงเรียนนี้ไม่ได้โรงเรียนนี้ไม่ได้ พี่โยยังไม่เห็นนักกีฬาฮอกกี้ผู้หญิงที่นี่ฮอกกี้ผู้หญิงหน้านี่สวยทุกคน
เมื่อกี้นัทติ๊กบอกว่านักกีฬาฮอกกี้สาธิตมหาวิทยาลัยรามคำแหงนี่สวยนะครับ นี่สวยจริง ๆด้วย นี่ นี่เราจะขึ้นประกวดนางงามหรือประกวดฮอกกี้ครับต้องถามโค้ช
เขาบอกว่า
โค้ชนี่เพื่อนพ่อโยเยเอง
ใช่ครับระวังแม่ปูเป้นะครับ
แข่งกันเมื่อไหร่
สิ้นปี
แข่งกันสิ้นปีโค้ชบอกว่าแข่งกันสิ้นปีเดี๋ยวสิ้นปีเราไปเชียร์กัน
เด็กเขาทุ่มเทนะครับปิดเทอมเขาไม่ได้ปิดนะปีนี้เราไม่ปิดเทอมเรารอไปแข่งกีฬาสาธิต
โอเค
พี่โยต้องมาถ่ายน้องๆก่อน
เดี๋ยวตามไปเชียร์เดี๋ยวตามไปเชียร์ครับสวัสดีครับ
ไม่แต่ที่รามเราผู้หญิงเราอะไรนะคัดหน้าตาใช่ไหม เราไม่คัดฝีมือเราคัดหน้าตาก่อน
อ้าวเอาของขวัญมาให้ร้อยแก้วด้วยลืม
ของขวัญค่ะของขวัญ Happy Birthday ค่ะแกะเลยแกะเลย
แกะของขวัญ
แกะเลยนี่การที่เฌอแตมเขียนนะคะเนี่ยมาป้าเก็บให้กัน
อันนี้ห่อกันนานไหมคะเนี่ย
ไม่นานป้าห่อ2 นาที
ไม่ค่อยได้ตั้งใจห่อเท่าไหร่
โอโย
ป้าห่อสวยแบบชำนาญแบบเดียวก็ เป็นไง
โอ้ย วิน่ารัก ตอนแรก
ชอบไหมคะ
ตอนแรกเกือบจะได้ตัวนี้มาแล้ว
จริงเหรอเคยดูตัวนี้ไว้เหรอ
ดูไว้ตอนไปห้าง
อ๋อเหรอ
เกือบโดนตกมา
ตัวเนี้ยเขาบอกว่ามันทั้งสะพายได้ทั้งเป็นพวงกุญแจได้ใช่ปะ รู้ปะ
รู้ค่ะ ทำไมแกะไม่ได้อะ ช่างมันฉีกเลย
ร้อยแก้วเล่นฮอกกี้ด้วยเหรอ
ทำคลิปค่ะแต่ว่าไม่ได้เล่นบ่อย
อ๋อ
ตรงนี้เขาซ้อมฮอกกี้กันอยู่นะครับเนี่ยเอาตัวไหน
อ่ะเลือกก่อนอยากได้ตัวไหน
แน่นอนว่าหนูชอบตัว
นี้ป้าชอบตัวนี้เฌอแตมชอบตัวไหน
หนูชอบตัวนี้
ตัวเหมือนของแม่ อ่ะ อ่ะโอเคอุ้ยแต่ตัวนี้ก็น่ารักมากมาก
ถ้าคำแล้วมัน
เราก็ต้องมาลุ้นให้พี่ร้อยแก้วได้ตัวที่พี่ร้อยแก้วอยากได้
ตัวไหน
หูเหมือนแกะไม่ก็กระต่าย
รอเอ้ยแต่จริงๆน่ารักทุกตัวจริงเนาะ
แกะเลย
แกะเลย
ฮึบ
เฮ้ยตัวไหนแพนด้า
แพนด้า น่ารักน่ารัก
น่ารักเปล่า
น่ารักค่ะขอบคุณค่ะ
เขามีเชือกให้ไหมอ่ะเดี๋ยวป้าดูสิ
ขอดูชัดๆหน่อยสิครับ นี่ได้ตัวนี้นะครับแพนด้า
อ๋อการ์ดอยู่ในถุง
ใช่
อ่ะป้าเก็บให้
ฟลัฟฟี่
เย้ วันนี้เรามาเซอร์ไพรส์ร้อยแก้วสำเร็จนะคะ ได้มา happy birthday กันในโรงเรียนเลย ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้นะคะ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์ กดไลค์ เราจะได้เจอกันบ่อยๆนะคะ วันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
นะคะ ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ